หนูไม่เคยเรียนการแสดงไม่เคยเรียนร้องเพลงไม่เคยเรียนเต้นดนตรีทุกชนิดไม่เคย ถ้าพูดตรงๆที่ไม่เคยเพราะว่าหนึ่งคือครอบครัวเราไม่ได้มีเงินไม่ได้มีฐานะบ้านก็ มีสถานะล้มละลายพ่อค่อนข้างลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราโตมาด้วยความเข้าใจตลอดในการที่แบบ อยู่ให้อยู่ยังไงให้อยู่ได้แบบไม่ได้อยู่สบายอะ สวัสดีค่ะเฟิร์นนพจิรานะคะ นพจิราแปลว่าใหม่สดเสมอมีความใหม่มีความรู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเจอเรื่องทุกข์ใจอะไรเนี่ยก็จะทุกข์ใจได้ไม่นานเพราะว่าก็จะกลับมาสดชื่นอยู่เสมอ ก็เป็นเด็กบ้านๆธรรมดาคนนึงอยู่ในครอบครัวคนจีนแบบจีนจ๋าๆที่แบบว่า ลูกผู้หญิงจะต้องใหม่ซุกซนควรจะเป็นเด็กเรียบร้อยยิ่งโตขึ้นมันก็เหมือนค่อยๆเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอืมก็ก็ไม่ได้อยากเป็นแบบแบบที่ที่บ้านอยากให้เป็นแต่เราก็ยังต้องเคารพเรายังหาเงินเองไม่ได้อะพูดตรงๆก็ยังต้องอยู่ในกรอบแต่ว่าเราเองก็เป็นเด็กรักเรียนอะพูดตรงๆเราก็ยังเชื่อในเรื่องของการตั้งใจเรียนในการไปสู่เจออะไรที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเลือกเรียนวิศวะหนูก็เป็นคนเลือกเองเลือกไปสอบเองแต่พอสอบมาแล้วไม่อยากได้แต่พอทีเนี้ยที่บ้านก็แบบเอ้าดีขนาดนี้ทำไมไม่อยากได้ทำไมไม่อยากเรียนอ่ะพอที่บ้านอยากให้เรียนก็ก็เรียน ก็เริ่มจากที่หนูประกวดในมหาลัยเนี่ยแหละค่ะแล้วมีคณะกรรมการนอกเข้ามาเขาก็เลยแลก contact กับหนูไว้ก็ผ่านไปแล้วสักครึ่งปีมั้งคะพี่คนนี้เขาก็ส่ง contact มาให้ส่งลิงก์การประกวดของช่องวันตามหานักแสดงมาให้บอกว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูว่า นักแสดงหรอเราเราไม่รู้เรื่องเราไม่มีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ไม่รู้สึกว่าอยากทำแต่อยากเป็นพิธีกรก็อ่านอ๋อเขามา cast ที่แกรมมี่ แกรมมี่เอองั้นมาดีกว่าเผื่อว่าจะมีแมวมองเผื่อว่าจะได้ไปทำอย่างอื่นก็เลยส่งส่งส่งสมัครเข้ามาแล้วก็ ดัน cast ได้แล้วก็ได้ชนะถูกรับเลือกเป็นนักแสดงในช่องจุดเปลี่ยนมันมาอยู่ตรงที่ว่าเออพอเข้ามาแล้วแล้วแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเขาก็ให้เราไปเรียนการแสดงแล้วก็ไป ก็ยังไม่อะไรแต่ว่ามีโอกาสได้ cast ละครเรื่องหนึ่งแล้วได้ตอนนั้นเนี่ยเป็นคู่สองเป็นโปรเจกต์ในการแบบรวม new gen มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็ได้เล่นไปแล้วรู้สึกว่าตกหลุมรักชื่อเรื่องว่าดอกแก้วกาหลงค่ะ
ก็ฉันยังไม่รู้ดิว่าใครเป็นใครกันแน่
หน้าตาเราอาจจะธรรมดานะแต่เราไม่ได้ดูถูกตัวเองว่าฉันไม่สวยเหมือนเวลาคนอื่นเห็นหนูจะบอกไม่สวยหน้าเหมือนตัวประกอบเคยรู้สึกแย่กับคำพูดพวกนั้นแต่หนูไม่เคยเอาคำพูดพวกนั้นมาทำให้รู้สึกว่าฉันแย่จริงๆเพราะเรารู้ว่าเรามีดีกว่านั้นหนูรู้ว่าตัวเองมีดีอะไรหนูรู้ว่าหนูมีความอดทนกับอะไรได้ถ้าถ้าหนู ปักธงว่าหนูจะทำหนูจะอดทนกับมันได้ซึ่งหนูก็ปักธงไว้แล้วว่าหนูจะเป็นนักแสดงหนูจะมีอาชีพนักแสดง ต้องบอกก่อนว่ากระบวนการที่ช่องวันส่วนใหญ่จะเป็น cast cast กับพี่ต่อธนภพแล้วเราก็มีโอกาสได้ไป cast ตอนนั้นเราเห็นชื่อพี่ต่อเราแบบ <laughs> อุทานอะแบบว่า พี่ต่อธนภพเพราะว่าตอนนั้นเราดูผลงานเขาแล้วเราชอบมากที่เขาเล่นเป็นออทิสติกอะค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาให้ได้เป็นไงเป็นกันเรื่องเนี้ยต้องได้ต้อง cast ให้ได้ฉันต้องได้บทมินตาในใจมีแต่คำว่าต้องได้ต้องได้สุดท้ายก็ได้มาจริงๆ วันที่เจอก็เจ็บดีแต่ณวันนี้ก็ตลกดีก็มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเราก็มนุษย์คนหนึ่งถึงจะพยายามเข้าใจให้มันมากแค่ไหนเราก็มีรักโลภโกรธหลงอยู่ดีเราก็มีความรู้สึกโกรธเสียใจกับคำพูดต่างๆอยู่ดีด่าในผลงานเนี่ยยังเข้าใจนะแต่ด่าลามไปอย่างอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่แฟร์เลยอ่ะเราก็อาชีพอาชีพนึงแต่ทำไมคุณถึงได้มาแบบดูถูกเราขนาดนี้สิ่งที่ตลกมากคือเป็นผู้หญิงด้วยกันเองทั้งนั้นที่มาดูถูกกันทั้งที่คุณไม่เคยรู้เลยว่าเราแบบผ่านอะไรมาบ้างกว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ถูกจับใส่พานแล้วก็อ่าเล่นคู่กับต่อนะมันไม่ใช่สุดท้ายแล้วเราก็มานั่งคิดว่าทำไมเราถึงปล่อยให้คำพูดคนเหล่านั้นอ่ะจะมาทำให้เราหยุดหรือล้มเลิกในสิ่งที่เราตั้งใจว่าสิ่งนี้เป็นอาชีพของเราเรารักอาชีพนี้ มันก็เลยแบบโอเคตั้งต้นใหม่ไม่เป็นไรช่างมันให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้ทุกอย่างมันพิสูจน์เอาเองแล้วกัน
คุณจะเชื่อไหม ผมเดินทางข้ามภพชาติได้
ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากเพราะว่ามันเป็นการพลิกหนูเลยหนูใส่ energy กับพิชยาไปเยอะมากเป็นละครที่ท้าทายเอาจริงท้าทายกว่าโรแมนติกดราม่าอีกเพราะว่าการเล่น comedy ให้คนดูรู้สึกแบบยิ้มให้คนรู้สึกโอ๊ยยายพิชยานี่มันแบบป่วนจริงๆเลยหรือแบบเอ็นดูเราอะหนูว่ามันยากกว่าอีกจังวงจังหวะ <laughs> ป่วนมาก dynamic ในการแสดงมันมันหายากนะคะที่จะแบบไม่ให้น่ารำคาญเกินแต่ก็ไม่ใช่ว่าจืดจนคนดูแยกไม่ออกว่าเป็นคนในอดีตหรือเป็นคนปัจจุบันกันแน่ไม่อยากให้คนดูสับสนไม่อยากให้คนดูรู้สึกว่ามีทำไมอ่ะตัวละครตัวนี้ไม่เห็นต้องมีก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่อยากเป็นแบบนั้น ยากค่ะ ยากในที่นี้หมายถึงว่าพอเราไม่เคยร่วมงานกันก่อน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราต้องมาเล่นด้วยกันเนี่ย ก็ยากพอสมควรที่จะต้องหากึ่งกลางระหว่างกันที่ดูแล้วคนดูรู้สึกว่า เออ ไอ้คู่เนี้ยถูกแล้วที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้คาดหวังว่าคนดูจะต้องจิ้น หรือคนดูจะต้องอะไร เราคาดหวังว่าคนดูจะสนุกไปกับพิชยากับเขมชาติ นี่คือความตั้งใจของหนูกับพี่เต๋า เราอยากให้ พิชยากับเขมชาติเป็นตัวแทนของคนดูที่จะพาคนดูเข้าไปในคดีรักข้ามภพแล้วสนุกกับการไขการสืบว่าใครเป็นคนร้าย บอกเลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยทีมงานทุกคนนะคะนักแสดงทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็เป็นรสชาติที่คนดูเนี่ยหาดูบ่อยๆไม่ได้แน่นอนในละครสืบสวนนะคะ แล้วมันเป็นสืบสวนแบบพีเรียดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้พลาดกันนะคะ สนุกรับรองค่ะ